ใครอยากย้ายประเทศโอกาสมาถึงแล้ว แคนาดาเปิดรับผู้อพยพย้ายถิ่นฐานถาวรจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านคนภายในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อแม้เงื่อนไขคือคุณต้องเก่ง ทักษะสูง และไม่สร้างภาระ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร อัปเดตกันได้ใน SummaryReporter ครับแคนาดาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ผู้อพยพเนี่ยใฝ่ฝันอย่างมากในการที่จะเดินทางไปอยู่ที่นั่น อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคุณภาพชีวิตรายได้หรือแม้กระทั่งการศึกษาเนี่ยดีติดอันดับโลก และที่สำคัญเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีความปลอดภัย และมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของเชื้อชาติ ทั้งนี้นะครับแคนาดาเนี่ยเขาได้มีการรับผู้อพยพทุกๆปีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในช่วงปีนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเหมือนจะเป็นนโยบายที่ทางด้านของรัฐบาลแคนาดาเนี่ยต้องการรับผู้อพยพจำนวนมากมายมหาศาลถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน และสาเหตุที่แคนาดาจะต้องรับคนก็คือว่าจำนวนของผู้สูงอายุมันเพิ่มมากขึ้น คนเริ่มเข้าสู่วัยเกษียณ ในขณะที่อัตราการเกิดของประชากรรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันลดลงสิ่งนี้ส่งผลให้แคนาดาจะต้องนำเข้าแรงงานรุ่นใหม่ที่ยังพอมีแรงมีกำลังในการทำงานเข้ามาเป็นพลเมือง เพื่อให้เศรษฐกิจมันยังเติบโต แล้วก็ยังไปต่อได้ เพราะอย่าลืมว่าเศรษฐกิจของแคนาดาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แม้ว่าประเทศจะมีประชากรเบาบาง และก็อยู่ในกลุ่ม จี เจ็ด หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่มี จี ดี พี มีอำนาจการซื้ออยู่อันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องการคนนะครับวิธีการคัดเลือกที่จะเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรของแคนาดาเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะเลยนะของประเทศในแถบตะวันตกอื่นๆ คือการเน้นก็คือไปที่เรื่องของการช่วยกันพัฒนาเศรษฐกิจ โดยประมาณครึ่งหนึ่งของผู้อยู่อาศัยถาวรในแคนาดาเนี่ยได้รับการต้อนรับในฐานะแรงงานทักษะสูง ย้ำนะครับ ในฐานะแรงงานทักษะสูงมีความรู้ความสามารถหรือว่าเก่งกาจเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ใช่มาเป็นแบบลักษณะของผู้อพยพที่เข้าไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นครอบครัว เหมือนที่สหรัฐอเมริกากำลังเจอก็คือว่ามีการฝ่าข้ามพรมแดนแถวเม็กซิโกเข้าไป ไปกันแบบเป็นครอบครัวเลยพากันไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ไปก่อปัญหาสร้างปัญหาแต่ว่าแคนาดาเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีนั้นคือมีไหมที่เป็นแบบครอบครัวมีแต่ว่าคืออย่างน้อยคือคนที่ไปเป็นแบบครอบครัวจะต้องมีคนที่เก่งมีอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีความสามารถอย่างเต็มที่ก่อนที่จะพาครอบครัวย้ายไป และลูกๆหลานๆที่ไปที่นั่นก็ได้สิทธิ์ในการศึกษาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เพราะว่าเขาหวังว่าคนที่มาเนี่ยจะช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ได้มาหวังเกาะหวังอยู่กินสวัสดิการหรือว่าเป็นภาระให้กับท้องถิ่นนั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันก็มีความคิดออกมาเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งแรกเนี่ยเขาก็มองว่าก็โอเครับได้เพราะว่าจริงๆสังคมแคนาดาก็เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแล้วเขาก็ต้อนรับผู้อพยพมาประมาณหนึ่งอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษแล้ว แต่ก็มีบางส่วนที่ออกมาแสดงความกังวลนะครับเพราะว่าการที่มีจำนวนผู้อพยพเข้าไปมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สัดส่วนของผู้อพยพกับประชากรท้องถิ่นเนี่ยมันหมิ่นเหม่กันจนเกินไป อย่างบางรัฐเนี่ยที่อยู่ ในแคนาดาแต่ว่าใช้ภาษาที่แตกต่างก็คือภาษาฝรั่งเศสอย่างเมืองคิวเบกหรือว่าเมืองอย่างมอนทรีออลซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เขาใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักเพราะว่าเคยเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสมาก่อนทางด้านของรัฐบาลของรัฐเนี้ยเขาก็มองว่าถ้ามีคนเข้าไปมากๆอ่ะแล้วต้องใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเขากลัวว่าคิวเบกหรือว่ารัฐที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสนั้นน่ะจะสูญพันธุ์ก็คือพูดง่ายๆคือจะไม่มีใครพูดภาษาฝรั่งเศสนะครับผมเขาก็กลัวตรงนี้ทางด้านของชองเฟรเซอร์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีตรวจคนเข้าเมืองเขาบอกว่าการที่แคนาดาพยายามที่จะรับคนเข้าไปเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการพัฒนาประเทศภายในเพราะอย่าลืมว่าประเทศเขาขึ้นชื่อเรื่องของการศึกษาดีคุณภาพชีวิตดีเศรษฐกิจดีแล้วก็เรื่องของสุขภาวะทางสังคมเนี่ยดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแวนคูเวอร์เนี่ยติดอันดับเมืองน่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งก็อยู่ในแคนาดาเหมือนกันเพราะฉะนั้น Facility Infrastructure ต่างๆเนี่ยเขาพร้อมแล้วเขาเพียงแค่ต้องการคนเข้าไปและต้องการคนที่มีคุณภาพเก่งทักษะสูงและไปอยู่แล้วไม่สร้างภาระให้สังคมนั่นเองครับนี่ก็คือแคนาดานะครับใครที่อยากจะไปก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลกันดีๆว่าเขาต้องการคนแบบไหนต้องการอาชีพอะไรและมีเงื่อนไขอะไรเผื่อว่าคุณจะได้ไปอยู่ต่างประเทศสมใจอยากนะครับนี่คือทั้งหมดของ SummaryReporter ในวันวันนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปคลิปหน้าอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามของช่องของเราไม่ว่าจะเป็น The States Times แล้วก็ ReporterJourney เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ